ครับสวัสดีครับ ก็เจอกับช่องหนุ่มภูไทอีกเหมือนเดิมนะครับ <coughs> แนะนำ มีดกรีดยางเหมือนเดิมครับ สำหรับคนที่กำลังเรียนรู้นะครับหรือว่าค้นคว้าอยู่หา เกี่ยวกับการทำสวนนะครับ นี้ ผมแนะนำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับการเลือกการผัดมีดหรือว่าการเช็ดมีดนะครับเช็ดมีดให้แห้ง แต่มันไม่ใช่แค่การเช็ดมีดให้แห้งนะครับมันเป็นการเสริมหรือว่าเพิ่มความคมให้มีดแล้วก็ เป็นการทำให้มีดลดแรงเสียดทานให้มันมันวาวขึ้นนะครับด้วยตัวนี้นะครับ ผมจะแนะนำนี่มีดผมลับเสร็จแล้วนะครับแต่มันแห้งแล้วครับแต่ยังไม่ได้ผัด <coughs> ยังไม่ได้ผัดผ้าแค่เช็ดให้แห้งเฉยๆนะครับ ปกติก็ต้องผัดผ้าให้ เสี้ยนคม มีดมัน ลบหมดหายไปนะครับ คือคมมีดมันจะได้เสมอตรงคมนะครับ นี่ก็เกาะเล็บโอเคครับ แต่มีตัวนี้มาเสริมครับคือเขาเรียกไข่ปลาวาฬนะครับ เขาใช้กัน ใช้กับผ้ายีนนะครับที่ใช้คือใช้กับผ้ายีน ที่เขาจะใช้ ประโยชน์ของมันก็คือ จะทำให้มีดมันวาว มันใช้ขัดพวกโลหะเครื่องทองเหลืองเครื่องสแตนเลสนะครับ ของไอประโยชน์ของไข่ปลาวาฬเนี่ย พอเราก็มาปรับใช้กับมีดกรีดยาง นั่นทำมีดกรีดยางเรามัน ลดแรงต้านแรงเสียดทานขึ้น เงาขึ้น ลื่นขึ้นแล้วก็ทำ ข้อดีของมันก็คือทำให้เรากรีดได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่เสียเวลาโอเคครับไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตตั้งกล้องครับ <coughs> นี่ครับวิธีใช้ก็คือ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับไข่ปลาวาฬเนี่ย ถูเลยครับถูใส่กับผ้ายีนให้มันติดผ้ายีนนะครับ เป็นกางเกงยีนเก่านะครับ ถูให้มันติดแบบนี้ครับ ตั้งกล้องขึ้นสูงแบบนะครับ นี่นะครับให้มันติดผ้ายีน ถูไปเลยครับ ใช้ได้นานครับก้อนเดียวเนี่ย นี่ครับ ถูไปเลยครับกางเกงยีนเก่า ใช้ผัดมีด มันจะติดเลยนะครับ ถูมันจะติดเป็นมันเหมือนเทียนเลยนะครับ นี่ครับ ถูเสร็จก็ มาเลยครับ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายครับของการลับมีดกรีดยางให้คม ตัวนี้ก็เป็นมีส่วนสำคัญนะครับ ทำให้คือเราจะลบเสี้ยนคมที่มันกลับไปกลับมาให้อยู่ตรงกลางครับ นี่ครับแล้วก็ผัดเลย กดหน่อลงเข้าไปครับ ผัดเลยครับ นี่ครับกดหน่อลง ถูไปถูมาเลยครับ มันจะมันขึ้นนะครับ ข้างหลังก็ทำเหมือนกันครับ นี่ครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย นี่ครับ กดเข้าไปนี่กดคมเข้าไปเลยครับ นี่ก็เหมือนกันครับทำอีกซ้ำๆไปทำมา มันจะเงาขึ้นเลยนะครับ โอเคครับแต่ผมค่อยทำใหม่ นี่ครับมันจะทำมีดมันขึ้นใสขึ้นกว่าเดิมนะครับ สัมผัสดูมันจะลื่นเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แตกต่างนะครับกับตัวที่ยังไม่ได้ทำ นี่คือตัวที่ยังไม่ได้ทำ ก็กล้องอาจจะไม่ชัดอาจจะไม่เห็นนะครับความแตกต่าง แต่ตัวนี้มันจะมันนะครับถ้าเราสัมผัสดูมันจะลื่นกว่านะครับ กับตัวยังไม่ทำ นี่ครับตรงหน่อตรงเดือยสังเกตดูครับใสเลย จะใสมันเลยครับแตกต่างกันมาก กับตัวนี้ วันนี้ก็ใสอยู่แต่ไม่เท่าไหร่แต่ยังไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ ลองดูครับลองปรับใช้กันดูครับเกร็ดเคล็ดลับไม่มีอะไรมากครับ ไขประวานครับ ใส่ผ้ายีน ถ้าทำมันจะเพิ่มความมันแล้วก็เพิ่มความคมให้มีดมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องหนุ่มภูไทด้วยนะครับ ก็จะได้มีคลิปใหม่ดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ